ปีก่อน
บนเขามีกับดักที่นายพรานวางไว้ใกล้ๆนี้ต้องมีหมู่บ้านแน่เดี๋ยวพวกเราก็จะออกไปได้แล้วท่านฟื้นสิท่านจะตายไม่ได้นะ ท่านทำอะไรน่ะข้าเคยได้ยินหมอว่าเป็นเพราะความเย็นเข้าร่างกายต้องป้อนเลือดถึงจะช่วยท่านได้ ดีซะจริงไม่รู้จักแยกแยะดีชั่วเลย เซี่ยเวยบ้าไปแล้วเหรอ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่ใช่ข้าข้าไม่ใช่เขา
ตาแดงทั้งสองข้าง ร่างกายมีรอยแดง กระสับกระส่าย กระหายเลือด นี่คือ โรคประสาทหลอน